Okay, let's go.
โอเค
พร้อมนะคะ ก็โอเคเนาะเอาเลยเนาะโอเคน้องซันนี่เห็นว่าตรุษจีนแรกเหรอที่มาอีเวนต์แบบนี้ทำไมมันถึงแรกอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนค่ะ ตั้งแต่เดบิวต์มาเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาตรุษจีนที่ประเทศไทย เป็นเป็นงานแบบนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิต
นะมันทำไมก่อนหน้านี้ตรุษจีนไม่ได้กลับบ้าน
ตรุษจีนก่อนหน้านี้ก็คือทำงานอยู่ที่เมืองจีนอยู่ตลอด แล้วก็ครั้งนี้มีโอกาสได้กลับมาค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเซ็นทรัลเวิลด์ที่ให้โอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ที่ให้หนูได้มางาน ก็ดีใจมากๆ
เรื่องว่า
อ่าค่ะ ก็รู้สึกตกใจเหมือนกันค่ะ ไม่คิดว่าเอ่อจะมีเอ่อเพื่อนๆคนไทยที่ชื่นชอบหนูด้วย เพราะว่าเอาจริงๆแล้วหนูไม่ค่อยได้มาทำงานที่นี่สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เอ่อทำงานหรือว่า base ก็ยังอยู่ที่ประเทศจีน เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณซันสตาร์ไทยทุกคนค่ะที่มาให้กำลังใจวันนี้
เห็นว่ามีแฟนคลับจีนบินมาด้วยนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณเชี่ยๆค่ะเชี่ยๆค่ะเชี่ยๆดีไหม
แล้วมาตรุษจีนที่ไทยแขกทำอะไรบ้างอย่างเช่นแบบอยู่กับบ้านครอบครัวอะไรอย่างงี้ไหม
ครั้งนี้ก็น่าจะขออยู่บ้านยาวๆค่ะ เพราะว่าเอ่ออย่างปีที่แล้วหนูได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับพี่ๆเหมือนกัน ก็บอกอยู่เหมือนกันว่า เพราะว่าช่วงโควิดหนูไม่ได้มีโอกาสได้กลับมาที่เมืองไทยเลย อ่าคราวนี้โควิดดีขึ้นก็ถ้ามีโอกาสหนูก็อยากจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้มากขึ้นเรื่อยๆด้วย ครั้งนี้ตรุษจีนก็พอดีค่ะเอ่องานก็ทำเสร็จหมดแล้ว ก็เลยอยากจะพักยาวๆทั้งช่วงเลย
พักไปเลยนะ
พักไปเลย เอ่อตอนนี้ยังไม่ได้คิดแผนค่ะว่าจะไปเที่ยวไหน เพราะว่าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่ากลับมาเมืองไทยก็เหมือนได้พักผ่อนแล้วก็ได้เที่ยวไปด้วยอยู่แล้ว
กี่วันกี่วัน
กี่วันนะคะ ตอนนี้น่าจะ น่าจะอยู่เป็นเดือน
โอ้ทั้งเดือนเลย
ใช่ณตอนนี้อะคะณตอนนี้ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีค่ะ แต่ในอนาคต ตอนนี้กำลังดีลแล้วก็ยังคุยอยู่ในเรื่องแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ถ้ามีงานที่ไทยหรือว่ามีผลงานที่ไทยก็ฝากพี่ๆทุกคนช่วยติดตามด้วย
แต่ว่ามีแน่
ก็ในส่วนของหนังหรือซีรีส์นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถติดต่อหนูได้ ก็ <laughs> แต่ก่อนอื่นก็คือเป็นงานเพลงนะคะ
อืม
ที่ตอนนี้กำลังเตรียมอยู่ แต่ว่ายังมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่ยังต้องต้องโคกับ เพราะว่าไทยจีนนะคะเราก็เลยต้องโคอาจจะต้องใช้เวลา
พูดพูดถึงอัลบั้มหน่อย
ใช่
อัลบั้มตอนนี้เป็นไงบ้าง
อัลบั้มเหรอคะอัลบั้มอัลบั้มแรกที่เพิ่งเพิ่งปล่อยมาเมื่อช่วงเดือนปลายพฤศจิกาที่ผ่านมา ก็ ในอนาคตก็ยังมีอัลบั้มอีก แต่ว่าตอนนี้หนูยังให้เวลาแน่ชัดไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการเตรียมตัวอยู่
อืม อ่า
แล้วก็อาจจะมีซิงเกิลไทยด้วย แต่ก็คือยังจะต้องรอไปก่อนค่ะ ถ้ามีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมารีบบอกพี่ๆทุกๆคนเลย
อืมแต่ตอนนี้เห็นเหมือนแบบว่าทัวร์จีนบ่อยมากคือทัวร์คอนเสิร์ตที่จีนตลอด
ใช่ค่ะใช่
คือทั้งทั้งปีนี้เลยไหมอะพี่ซันนี่
เอ่อช่วงคือคือหนูช่วงหนูทำทัวร์คอนเสิร์ตตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิก
อืม
ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกค่ะ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ จนถึงตอนนี้เพิ่งจบไปเมื่อวันซืนก็คือทัวร์ของกวางโจว แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตก็ยังมีที่เฉิงตูอีกค่ะ แล้วก็ยังจะมีเรื่อยๆ
อืม
ก็ยังคุยกับทางพี่ๆทีมงานอยู่ค่ะว่าแบบเป็นไปได้ไหมแบบทัวร์นี้ ทัวร์มาไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถ้ามีโอกาสนะคะถ้ามีโอกาสใช่เพราะว่าตัวหนูเองก็อยากก็อยากกลับมาที่บ้านบ่อยๆ
อืม
แล้วก็มาทำงานที่บ้านบ่อยๆเหมือนกัน
อืม ก็แสดงว่าส่วนใหญ่ในปีนี้ก็จะอยู่จีนเป็นหลักเลย
ก็ยังคงอยู่จีนเป็นหลักค่ะใช่
อืมแฟนๆจะได้เจอหน้าอีกทีเมื่อไหร่ฮะ
ก็มาเจอกันได้ที่เมืองจีนนะคะ
<laughs> ถ้าอยากเจอใช่ไหม
ถ้าอยากเจอแต่แต่ก็อาจจะแบบอยู่ๆก็แบบมีเซอร์ไพรส์เหมือนวันนี้
อืมอืม
มา centralwOrld อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเจอกันได้ค่ะ ในอนาคตก็อาจจะยังมีแบบเซอร์ไพรส์นู่นนี่นั่นอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูบอกไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็เป็นเรื่องของฟ้าลิขิต
เออจริงๆแฟนๆไทยเขาเรียกร้องเยอะแค่ไหนพี่ซันนี่แบบว่าให้มาไทยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ปีที่แล้วหนูก็ทำงานที่เมืองไทยบ่อยอยู่
เออ
ก็แฟนๆก็มีโอกาสได้เจอหนูบ่อยอยู่ ก็ปีนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเจอกับทุกคนบ่อยๆเหมือนกันยิ้มใหญ่เลย มีความสุขมาก
เออเทศกาลอย่างนี้ล่ะแบบว่าใกล้จะถึงแบบสงกรานต์หรืออะไรอย่างเงี้ยจะได้เห็นพี่ซันนี่ไหม
ก็พี่ๆทุกคนสามารถติดต่องาน
เออ
มาได้นะคะ ใน ไอ จี ก็มีเบอร์ติดต่ออยู่ สามารถติดต่อมาได้ พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ เงินพร้อม งานพร้อม ทุกอย่างพร้อมค่ะ
น้องซันนี่เราเป็นเราเป็นแบบไอดอลชาวไทยที่โด่งดังที่จีนแล้วคนแบบว่าตอนนี้ดังที่สุดแล้วเบอร์หนึ่งและรู้สึกไงคะ
ก่อนอื่นดังที่สุดไม่กล้าบอกไม่ไม่ไม่กล้านะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าอยู่นานที่สุดไหมอันนี้หนูหนูว่าหนูอยู่นานอยู่ น่าน่าจะได้เป็นที่หนึ่งอยู่หนูเข้าหนูอยู่วงการตั้งแต่วงการจริงตั้งแต่สิบห้าแล้ว ถ้านับมาก็สิบสามปีแล้วค่ะ
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นก็ถ้าถ้าเทียบในความความเก่า ความแก่ ก็คือซันนี่นี่เองแต่ว่าถ้าเป็นที่หนึ่งในเรื่องของชื่อเสียงผมว่ายังมีน้องๆเพื่อนๆอีกเยอะที่ดังกว่าหนูแหละ
เออ เออ
คนเมืองจีนเหรอคะ หมดเลย ทั้งหมดเหรอคะ หนูคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆ ใน ในทาง การแสดงอะค่ะ ใช่ค่ะถ้ามีโอกาสค่ะถ้ามีโอกาส
ยังไม่มีใช่ไหมตอนนี้
เออเคยมีมาบ้างค่ะ แต่ว่าอ่าอาจจะอาจจะติดที่เวลาหนึ่งค่ะ แล้วก็สองก็คืออาจจะ เออ แคสไม่ผ่าน
เอาเหรอ
เราคาดหวังบทแบบไหนพี่ซันนี่คาดหวังบทแบบไหนที่เราอยากจะแสดง
คือหนูทำงานหรือว่าทำอะไรเนี่ยหนูไม่เคยคิดในเรื่องของความสำเร็จหรือว่าเราเราเราจะต้องไปถึงโอไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็คือ
อืม อืม
มีความสุขทุกครั้งในการทำงาน แล้วก็ เอ่อคำนั้นเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ใช้ ตายละ คำนั้นพูดว่าไงคะเออ
จะพูดจีนก็แปลไม่ออก
ใช่ใช่หนูคิดอยู่ เออ
ภาษาอังกฤษก็ได้ภาษานี้เนาะ
คือมีความสุขทุกครั้งในการทำงานค่ะ
เออ
แล้วหนูก็จะพยายามทุกๆครั้งในการทำงาน มันมีคำอีกคำหนึ่งอะแต่ว่า หนูพูดไม่ออกประมาณเนี้ยค่ะ มีความสุขกับการทำงานในทุกชิ้นงาน แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดในทุกชิ้นงาน
อ่า
อย่างอย่างช่วงนี้ถ้าในบ้านเรากระแสแบบยูริวายมาแรงแนวนี้
มาแล้ว อ๋อ
สนใจไหม
คือถ้าเอาจริง ๆ หนูว่าถ้ามีโอกาสแล้วกันค่ะแต่ว่าคือคือคือถ้าถ้าถามในตัวหนูตรงๆว่ายังไงอ่าเพราะว่าหนูเป็นนักร้องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหนูยังอยากจะทำงานในด้านนี้มากกว่าแค่แค่ถ้าสมมติว่ามีโอกาสในเรื่องของการแสดง ก็อยากจะทำไม่ไม่ว่าจะเป็นยูริหรือว่า หรือว่าจะเป็นแบบบทธรรมดาอะไรก็ได้ค่ะแต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ทำได้
ได้หมดนะ
ได้หมดสดชื่น
พี่ซันนี่เห็นเรารีบไปโรงพยาบาลเป็นสุขภาพเกี่ยวกับสุขภาพเราหรือเปล่าที่เรารีบไปโรงพยาบาล
เออก็คือทุกคนก็รักษาตัวกันด้วยนะคะช่วงนี้ใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อเอ่ออาจจะอาจจะด้วยความที่หนู
เออเออ
เอ่อทำงานติดต่อกันด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ เอ่อกินอาหารไม่ค่อยตรงเวลา แล้วก็บวกกับทั้งแบบเราเราเราต้องคิดอะไรเยอะต้องทำงานอะไรเยอะมัน เลยอ่าอาจจะแบบมันมันมาในช่วงเนี้ยค่ะ ก็เลยแบบระเบิดในช่วงนี้
อืม คือ
ใช่
เป็นอะไรฮะบอกได้ไหม
ก็ก็คือไม่สบายนั่นแหละค่ะ
ฉันไม่สบายเฉยๆ
ใช่ไม่สบายเฉย
อืมก็เลยต้องไปหาหมอเช็คอาการก่อนใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ แต่แต่ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะเมื่อวานก็อยู่โรงพยาบาลก็คุณหมอก็ดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็วันนี้ก็มีร่างกายที่แข็งแรง
อืม อืม
มาแสดงโชว์ให้กับทุกคนแล้วก็ได้มาเจอพี่ๆทุกคน
เออ บอกแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวไปหาหมอแล้วค่ะ
อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะตอนนี้แบบร่างกายฉันดีมาก เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี แต่ก็อยากจะฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะแบบแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วย ร่างกายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะ คือจะหาเงินยังไงหรือว่านอนแบบนอนน้อยยังไงก็ต้องรักษาตัวตัวเองดีๆด้วย
อืม
อย่าหักโหมงานหนักจนเกินไป
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว
ยิ้ม
สเปคของซันนี่เปลี่ยนไปไหมคะ
สเปคอะคะ คือถามว่าเปลี่ยนไปไหม พี่ต่อก็ยังเป็น number one แต่ว่าคิดว่า อาจจะต้องเปลี่ยนสเปคหน่อย เพราะว่ามันไม่มีอะ มันไม่มีก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนหน่อย แต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็ยังเป็น พี่ต่อเป็น number one
อย่างพรุ่งนี้มันก็มีสมรสเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยซันนี่พูดถึงหน่อยได้ไหม
สมรสเท่าเทียม เอ่
กฎหมายมันผ่านอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ว่าเพศไหนก็สามารถมีความรักได้
อ คือหนูว่าเราอยู่ใน เราอยู่ใน คือคุณพ่อหนูอาจจะสอนหนูตลอดว่า เราทำอะไรก็ได้อะค่ะ ขอแค่อย่าไปทำร้ายใคร อย่าไปรังแกใคร เราอยู่ เราอยู่เรารักเราชอบอะไร เรามีความสุขแล้วเราไม่ไปทำร้ายใคร มันก็ดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงชายรักหญิง มันมันเป็นความรักหมด ใช่ค่ะอย่าไปทำร้ายคนอื่นก็พอ
ให้น้อง ปีใหม่ ปีใหม่
อวยพรเป็นภาษาจีนใช่ไหมคะ
เอาทั้งไทยทั้งจีนเลย
ก็ สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ คนที่ไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนโดยเร็วนะคะ คนที่ยังหาเงินไม่ค่อยได้ก็ขอให้ปีนี้สายสินเยียะเห็นใจนะคะ ขอให้คุณมีเงินแล้วก็มีงานเยอะๆ แล้วก็ภาษาจีนก็祝大家身体健康，万事如意啊，呃，希望大家能发大财，赚大钱，然后找到一个你爱的人爱你ค่ะ 谢谢ขอบคุณค่ะ
สัมภาษณ์เป็นน้องผู้ชาย
อ่ะอินเสิร์ต หน่อยนะคะ ซันนี่ต่อกล้องนี้ด้วยซันนี่ตรงนี้นะสีเหลืองนะ
เฉยๆสุดท้ายหรือว่า
นี่กล้องนี้ด้วยจ้ากล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
ก่อนก่อนเขาปีนปีน ได้นะ
นี่นะนี่จ้าโอเคขอบคุณค่ะ
พี่ซันนี่ภาพนิ่งตรงนี้หน่อยค่ะ ภาพนิ่งภาพนิ่งโอเค
ซันนี่ขอสีแดงหน่อยค่ะ ซันนี่ค่ะ
สีแดง
แดงหลังแดงข้างหลังสีแดงข้างหลังสีแดงข้างหลัง
ด้านบนด้วยจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ